สวัสดีค่ะ ไกด์สุ่ยตะลอนทัวร์วันนี้ขอนำเสนอเราจะพาไปเที่ยวขุนเขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ เราจะเที่ยวแบบ slow life นะคะ ที่นี่เนี่ยค่ะ เราสามารถเที่ยวได้ทั้งปีค่ะ ทั้งฤดูร้อนและฤดูหนาว แล้วก็ฤดูฝนด้วยนะคะ ขอเล่าประวัติของเขื่อนนิดนึงอะค่ะ ตัวเขื่อนขุนด่านปราการชลเป็นโครงการพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เริ่มดำริสร้างเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แต่เริ่มสร้างจริงๆ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ เป็นเขื่อนคอนกรีต อัดบดยาวที่สุดในโลกค่ะ ความยาวรวมทั้งสิ้น สองจุดเจ็ดสอง กิโลเมตร ความสูง เก้าสิบสาม เมตร เกือบ หนึ่ง กิโลอะค่ะ ความจุน้ำ สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถซับน้ำจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นเขื่อนที่ป้องกันน้ำท่วมในฤดูฝน และป้องกัน น้ำแล้งในในฤดูหนาว
เขื่อนแห่งนี้สามารถแก้ไขปัญหาให้น้ำท่วมน้ำแล้งในจังหวัดนครนายก
กับฤดูร้อนนะคะ
ปราจีน โคราช และพื้นที่ใกล้เคียง เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ และสามารถจ้างงานให้เก็บเกี่ยวกับคนเกือบ สิบ ล้านคนในภาคเกษตร ภาคอุตสาหกรรม และภาคท่องเที่ยวนะคะ ขอพูดถึงการเดินทางอะค่ะ ถ้าเราเดินทางจากกรุงเทพมาถึงเขื่อนใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง หรือประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรถึงเขื่อน ที่นี่มีบริการเช่ารถกอล์ฟไปสันเขื่อนเพื่อไปดูวิวสันเขื่อน เช่าเรือไปเที่ยวน้ำตกสามน้ำตกมีประกอบด้วยน้ำตกผางามงอน น้ำตกคลองคราม น้ำตกเขาช่องลม ซึ่งสวยทุกฤดูค่ะ ถ้าฤดูร้อนเนี่ยเรานั่งเรือประมาณเกือบสามชั่วโมงเพื่อไปจะเที่ยวน้ำตกเราสามารถว่ายน้ำในน้ำตกได้ ซึ่งที่นี่ฤดูร้อนคุณจะสามารถเห็นทุ่งหญ้าสะวันนาเพราะว่าจากสันเขื่อนเนี่ยเราต้องเดินไปเดินลงไปเกือบหนึ่งกิโลประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบขั้นนะคะเพื่อไปนั่งเรือแล้วจากเรือเนี่ยเรานั่งเรือประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบห้านาทีไปไปถึงด้านทุ่งหญ้าสะวันนาที่มีสีเขียวสีแดงแล้วจากนั้นถึงเดินด้วยเท้าถ้าจะไปน้ำตกผางามงอนก็เดินประมาณสักสองกิโลขึ้นภูเขาเป็นทางลาดแล้วเป็นภูเขาถ้าจะไปน้ำตกอืมคลองคราอ่าคลองครามก็เดินประมาณห้าหกกิโลหรือไปน้ำตกอ่าอ่าเป็นน้ำตกเขาช่องลมก็เดินหลายๆกิโลอะค่ะซึ่งอันเนี้ยเดินซึ่งเดินทั้งปีนเขาด้วยแต่ถ้าเป็นฤดูหนาวเราสามารถเดินจากกระไดประมาณสักสามถึงห้าขั้นไปถึงเรือแล้วจากเรือเนี่ยก็พาเราไปเที่ยวน้ำตกได้เลยสามารถเอ่อเล่นน้ำได้เลยค่ะ
น้ำตกช่องลมนะคะคือเขื่อนขุนด่านปราการชลมากับน้องๆจ้า
ซึ่งอันเนี้ยหน้าหนาวเนี่ยคุณจะเห็นวิวเหมือนสวิตเซอร์แลนด์หรือเหมือนทะเลทะเลสาบไท่หูหรือทะเลสาบฉงชิ่งในประเทศจีนนะคะสวยงามมากๆอะค่ะ
น้องๆเจ็ดคนนะจ๊ะ
เราเที่ยวได้ทั้งปีซึ่งขอแนะนำให้มาเที่ยวช่วงปลายตุลาซึ่งช่วงที่น้ำเขื่อนล้นนะคะ เขาปล่อยน้ำเขื่อนออกมามันจะเหมือนกับพวยพุ่งอะของ น้ำตกขนาดใหญ่ยักษ์แล้วมีกระเซ็นน้ำละอองไหลผ่านอยู่เขาจะเปิดประมาณอาทิตย์หนึ่งหลังจากนั้นพอน้ำที่สันเขื่อนลดลงก็จะปิดเขื่อนค่ะ ที่นี่สามารถได้ยินเสียงนกได้เห็นนกนกหลายๆประเภทอยู่ตามพุ่มไม้ได้เลยค่ะทั้งทั้งที่เรานั่งเรือไปดูนะคะ ภาพที่เห็นเนี่ยที่ไปอ่ะเป็นฤดูหนาวอะค่ะไปประมาณเดือนธันวาค่ะ อย่าอย่าลืมนะคะถ้าชอบภาพสวยๆวิวสวยๆขอให้ตาม อ่า YouTube ของสุ่ยตะลอนทัวร์ได้แล้วกดติดตามนะคะกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะแล้วก็ช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะแล้วเราเจอกันในคลิปหน้าคลิปถัดไปเป็นเขื่อนอะไรแล้วจะบอกนะคะสวัสดีค่ะ